พบกับช่องหมอนทองอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 นะ เราจะมาดูกันว่าลูกนี้2 กิโล เราจะมาดูกันว่าลูกนี้2 โล แกะออกมาแล้วได้เนื้อกี่ขีดนะคะ ตอนนี้2 กิโล เป็นเงิน360 บาท ลองดู กำลังปอกลูกนี้ที่บอกไปเมื่อกี้2 กิโลนะคะ ปอกง่ายมากเลยดูดิ ได้5 ภูเต็มเลยนะคะ เราจะมาดูสีอีกด้วยว่าเป็นสีอะไรนะคะ ดูสีนะคะ ดูสีเหลือง โอ้ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ภูที่1นะคะ ตอนนี้เราก็แกะได้3ภูแล้วนะคะ เหลือภูที่4กับภูที่5 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รอแกะเสร็จก่อนเนาะ สรุปนะคะ ลูกที่แกะ2 กิโลนะคะ ได้เนื้อ770นะคะ 0.770 ถ้าตีเป็นเงินขีดละ60 บาท ก็อยู่ที่462 บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้จบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ